ไร่ชาเนาะ ไร่ชางามงาม เมืองตัวเท่า ตลาดเมืองเท่าตลาดเท่า ตลาดเมือง ตันเท่าโอ้ ตันเต้า ขิง โอ้เพิ่นเล่นหมากรุกกัน <laughs> เล่นหมากรุกกันได้ปะ ไตดอกไตนอกไตดอก เงินไต เงินคนไตดอก นี่ก็เฮือนเพิ่นคนไต้คือกันเด้นี่ เฮือนเพิ่น นี่เฮือนไตดอก เฮือนไต้ เฮือนไตดอก เฮือนไต เอกลักษณ์ของเฮือนไตเนาะ บ่ได้ฮอดไสดอกมื้อนี้ เออคนลักษณะของคนไตเนาะเพิ่นสิตั้งบ้านอยู่แคมป์น้ำเนี่ยต้องมีน้ำเด้ นี่เห็นบ่ มีสายน้ำน้อยๆ มีสายน้ำ ที่ตั้งเฮือนของคนไต นี่ก็เฮือนไตข้างหลังนะ เฮือนไต อืม เฮือนไต ปาด เพิ่นก็สิเป็นคนไตล่ะนี่เนาะ เพิ่นบ่อยู่เฮือนบ่ เฮือนไตดอกเนาะไตดอกไตนอกนั่นแหละ ที่ร่วมกันเพิ่นว่าหั่นนี่ เฮือนไตดอก อันนี้เพิ่นปลูกหยัง อาจสิเป็นยายเป็นหยังจะมาเบิ่งเบิ่งยาย ยาย มันเป็นหยังนี่ มันวะ มัน มัน มันสำปะหลัง แม่นบ่
หักอะ
อืม
ใส่แต่มันถ้าเปลือกมัน
ตัวนี้นะเฮือนไตไตดอกนี่แหละไต ไตดอกไตนอกนี่นะ มันเป็นเฮือนแบบเก่าอยู่นะ โอ้เสียดายแสง ฮะ ผมมีคนอยู่วะ อยู่บ่ <laughs> ไผอยู่ทั้งเฮือนอยู่ทั้งเรือน
Không hiểu.
บ่มีอยู่วะ เว้าความไตได้วะ เว้าเว้าไตได้บ่ เว้าอะไร ฮะ
Cho mà
ฮะ
cho mà tè.
เจ้ามาแต่
ดูมาเต้
สูมาแต่ไสจั่งซี้เนาะ สูมาแต่
Bà ơi.
ห้องไปหัว
Vào đây, vào đây. Vào đây.
Có hai người. Có hai người mà bà cứ vào đây.
<laughs> เออ
Bà cứ vào đây.
เด็กน้อยเว้าเวียดเบิดแล้วแต่ว่าแต่คนใหญ่ก็ยังสิเว้าไตอยู่นะ อืม
งามบ้าน
อืมแบบเก่าๆอยู่นะ บางทีตารางเรือนเพิ่น
Vào đây.
อืม
Vào đây. Người ta nói tiếng gì con không hiểu đâu. Cái người này nó nói tiếng gì?
เพิ่นมาแล้ว <laughs> แม่เฒ่า สบายดีแม่เฒ่า คนไตเนาะเฮือนคนไตเนาะ เฮือนคนไตเนาะ
Bà không biết đâu.
บ่แม่นคนไตไตว่ะไตล็อกว่ะ เออ นี่บ่แม่นเฮือนไตว่ะ กงเวียดเนาะ บ่
Không biết đâu.
บ่แม่นเฮือนเรือนเรือนเรือนไตเนาะ บ่ฮู้ความไตเนาะ ไต
Đấy.
ไตล็อก
Bà không biết đâu, không không nghe ra đâu.
คงเงยา
Đúng không?
โอ้ บ่ฮู้ความเนาะว่าแต่ไตเนาะบ่แม่นไตเนาะ บ่แม่นเฮือนไตเนาะ
เกิดบ้าน
น้องเว้าความไตบ่ได้วะ เว้าไตบ่ได้ บ่แม่นไตล็อกวะ ไตดอกเนาะ ไต เวียด เฮือนเหนียวเฮือนนี่งาม เฮือนเก่างาม <laughs> นี่ก็ลักษณะเฮือนคนไตเนาะ อ่าทางไปจังหวัดบักกัน บักกัน มุ่งไปขอเกิน พักรถจักหน่อยกัน มุ่งสู่จังหวัดบักกันแล้วก็สิเข้า เกาบังเนาะ แม่นวะเอิ้นเรือนวะ แม่นวะ โอ้ไต้หยังไต้โทวะ
ไม่โทรแล้ววิ
แม่นวะ ฮะ คนไต้น่ะเนาะ
Vâng. Tay đó.
ไต
Tay.
ไตโท ไตดอก
Tay đó.
ไตดอก แม่นวะ ไตดอกเนาะ
Tay đó.
ไตดอก โอ้ เฮือนคนนี่ก็แม่นเป็นเฮือนคนไตเฮาเม็ดบ้านแถวนี้เนาะ ไตดอก ไต
Tay thổ.
ไตโถ
Không phải tay đó.
ไตดอกเนาะ
Tay thổ không đó
ไตโถตรงดอก เวลานับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกบ่ เจ็ด
Trời ơi,
แปด
mẹ.
Cái đấy là tay ở đâu ấy, tay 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 ở đâu họ à, tay đây họ con đếm thế đâu.
Thế nói nói thế này thì nghe.
สิบแปดสิบเก้าแล้วก็เศร้าคือยี่สิบ ยี่สิบว่ะ
Nhì ship là là chứ.
ยี่สิบเนาะ
Tiếp hấu là tiếp câu.
สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
Tiếp ất là nhị ất gì.
ยี่สอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่
Thì giỏi đấy, <laughs> thảm như thế.
แปดสิบเก้าสิบละร้อยวะ ร้อย ร้อยคือห้อย
Rồi là khai sinh.
Là đúng, là lòi là đúng
ละดุงละร้อยเนาะ โอ้ก็คนไตเนาะนี่เนาะ
Keo
ไตเนาะคนไตเนาะ <laughs> เฮือนนี่มุงก้อเนาะใบก้อเนาะแม่นวะ ใบก้อ
Cái cọ em
เหิงแล้ว แต่จักปีละนี่มุงก้อนี่ เออ
Mũ cọ không có đâu nghe hắn mũ đi mũ đi.
ได้จักปีละมุงนี่ มุงใบก้อนี่นะ
Đấy vài tí.
โอ้ ฮอดสิบปีละบ่
Chắc đây cái tí.
ได้กี่ปี นะเพิ่นมุ่งใบขอ
สองปีที่ไหน
ฮะ เฮือนได้กี่ปี
สองปีอะ
สิบสองปี
สองปีอะ
สองปี บ่ทันโดนเนาะ อืม บ่ทันโหลน ได้สองปี
Lâu lâu là cái là tỏng.
ตัวนั้นเอิ้นตัวไก่บ่ ตัวไก่ว่ะ ไก่
ไกลแล้ว
ไก่เป็ด เบิด
Bắt.
ปัด
Bắt.
ยังเว้าความไตได้อยู่เนาะ น้อยๆได้บ่นี่เว้าความไตได้บ่เว้าความไตได้บ่ ฮะ <laughs>
Chịu, nói nói đến không biết rằng nói.
ไตดอกดอกเนาะแม่นบ่ไตดอก
Không đỡ em ngã em mới cuộn.
ไตดอก
Ừ.
Ôm em thế.
Ôm em ngã em này con.
บ้านสังนี่ชื่อชื่อบ้านสัง บ้านนี่ บ้านพี่สัง
Là gì?
บ้าน ชื่อบ้าน
Chịu không biết nghe.
บ่ฮู้ความเนาะ <laughs> ได้แน่บ่ได้แน่เนาะ โอ้บ้านไตนั่นแหละ ชื่อบ้านนะชื่อบ้านหยังหน่อย ฮะ ชื่อบ้านหยัง แค่เพิ่นมุงคอเนี่ยเนาะ มุงใบก้อ ต้นก้อหลายเนาะ ต้นก้อหลาย คนน่ะเพิ่นพากันไปไสแล้ว ไปเฮ็ดงานเฮ็ดเวียก อันนี้เป็นอ่ามุเปลี่ยนเป็นมุงสังกะสีมุงกระเบื้องล่ะ เป็นเฮือนไตไตด็อกนะ เฮือนไตด็อก หรือไตนอกเนาะอ่าระหว่างทางสิไปบักกัน บักกันบักกันอีกห้าสิบกิโลเมตรอ่า ทางไปบักกันห้าสิบกิโลเมตร เฮือนไตดอก ตัวเฮาอยู่นั่นตัวหมาวะ
À,
ตัวหมา
tôi mà
ตัวหมา ตัวหมากับแปะกันน่ะเนาะ
ở đây không phải gọi tôi mã đâu.
ตัวนี้เนี่ยเขาลี่วะ
Đi cũng như đi nói tiếng rồi.
แม่นเขาลี่บ่
Cái này là nói
บ่แม่นเขาลี่เนาะ ว่าบ่แปะกันน่ะตัวนั้นตัวแมวบ่แม่นแมวบ่
Ờ.
ờ
แมว
mèo.
แมว
Cái này nó ngày càng cái kiểu Trung Quốc này.
เออเอิ้นแปะกันอยู่นะ
Ờ.
Ừ.
Câu gì biết câu gì không? Chứ phải
ตัวนี้เด้ ต้นมะกล้วยวะ มะมะกล้วย
Mắc cói.
มะกล้วย
Ừ, mắc quậy. Mắc cói, nói tiếng Cao Lan nói.
มะก้อย
Ừ. Tiếng Cao Lan mắc cói.
Mắt khói.
มะก้อย
Còn tiếng này là tiếng
ตัวนี้เนี่ยเอิ้นหยังเอิ้นเรือนว่ะเรือน
Rườn.
เรือน
Rườn.
เรือน
Rườn là là nhà.
ờ
เรือน
lơn lan
Ừ, rườn.
mình là lan nó lơn.
Mình là lan.
เรือน
À, rườn là là
Ừ.
เอ
là là tiếng tiếng Tày rồi.
อ
Ừ.
ไตเรือนน่ะไต
Ừ, Tày
ไตระเรือนเนาะ
vâng.
ก็เฮือนไตเฮานะนี่นะ
Nắp nắp เลข
นับนี่หนึ่งสองสาม สี่
Vâng.
สี่ละยัง
Một hai ba bốn
บ่นับนับไตหนึ่งหนึ่ง
năm mà hả?
หนึ่งสอง
Ờ.
สาม
Tham thấy há là cũng được.
คำไต
Ừ.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
Thôi Việt nhau lui.
Ờ, Muốn nói mà không biết nói đây, bên đấy không biết nói à, à, tiếng Kinh à?
เออ
Chú không biết nói tiếng Kinh à?
บ่ฮู้ความ
À,
ตัวแมวก็ยังเอิ้นตัวแมวเด้อนั่นน่ะแมวก็แมว
mèo. Dân tộc bên này à, à, nói tiếng Trung Quốc là chệch mèo.
เจ๊กแมว
Chệch mèo.
ความไต
Ừ.
ความไต
Đấy. Nói là chệch mèo chứ không phải tú mèo. Tú mèo là
Tôi mèo tiếng Cao Lan.
Tày Cao Lan rồi.
เออไตเกา
Cao Lan.
Cao Lan gọi tú mèo.
ตัวแมวเนาะ
Ừ.
ไตเกาลาน
Cao Lan nói tú
ไตเกาลาน ว่าตัวแมว
tú mèo.
ตัวแมวตัวหมาตัวไก่ตัวเป็ด
Ừ.
Ừ.
ตัวหมู
Phải rồi.
Mù, mù.
หมู
Cái ngai, cái mùi,
หมูหมู
cái nằm, à, cái nung.
กินน้ำ
Ừ.
กินน้ำ
Ở đây gọi cái nung là uống nước.
กินนม องเนื้อกะกินน้ำ
Ờ, uống nước là cái nung ấy.
กินข้าว
Cái khẩu là ăn cơm.
อันเกิม
Cơm.
Ừ.
อันเกิมกินข้าว
Ăn cơm. Đây bên này là cái ngại.
กิน
กินง่าย
Ờ.
กินง่าย
กินง่าย
Hơi nhiều tiếng.
ตัวนี้เอิ้นหยังสันเอิ้นหยังตัวนี้เขาลี
อันนี้
À, tú à,
Cái cái là miếc.
nói Cao Lan này.
เกาลาน
Lan là
Mệt, mệt.
tu.
Ừ. À không, cái gì nhỉ?
ไตเกาลานนี่อยู่ไสอยู่เกาบังพุ่นวะ
Cái Cao Lan là là
Cao Lan đây,
ฮะ
du đây.
เนี่ย
ไตเกาลาน
Ờ, Cao Lan du đấy đấy.
โอ้ไตเกาลาน
Không phải du Cao Lan Cao Bằng đâu.
เกาลาน
miếc, là cái miếc.
À, có miệng. Cái này là đây, có miệng.
กอเมียก
Có miệng.
เขาลี
Cẩu ly là tay Cao Bằng rồi.
โคลีไตไตเกา
เขาลี
Thì Cao Lan ở Quảng Đông Trung Quốc,
บัง
เก่าเบิ ง
ở Khâm Sai, Khâm Sai Quảng Đông Trung Quốc sang.
เกาบังทั้งเกาบังแล้วว่าเขาลี่เนาะ
Vâng.
Ừ.
Cao Bằng là cái này là tay gọi là khẩu ly đấy.
Cao Bằng là tay
ไตเกาบังแล้วเขาลี่โอ้บ่ค่อยฮู้ความกันปานใด <laughs> ฮู้
นิ้วเด่น
Na chaka, na chaka này.
อันนี้นิ้วมือบ่นิ้วมือ
Nhiều
เออนิ้ว
นิ้วมือ
đáng đoán trong mặt đi.
<laughs>
Mua được bọc bằng tay,
ไต
Rồi, đấy là tay nhưng mà nhiều
làm bằng tay.
ừ. Nhiều thứ tiếng quá không biết nói.
อันนี้คนเวียดเนาะ
<laughs> Ờ, nói tiếng Việt thôi.
เออ
Chú không nói được tiếng Việt à?
บ่ฮู้ความเวียดฮู้แต่ความไต ฮู้แต่ความไต
Hỏi nó đi đâu?
Thế à, chú đi đâu? Cô chú đi đâu?
อยู่ลาว ลาว
Láng.
Hơi láng à?
ลาว
Ừ.
อยู่กับลาวนู่น
Lào á?
อืม
Chơi đi chơi.
Để giặt là đi chơi chứ.
Hối láng
Ừ.
Láng
như à, dân tộc bên này là hối láng. Đi chơi là hối láng.
Du lịch là tiếng Kinh rồi.
Du lịch thì lại là đi tiếng Kinh rồi.
Ừ.
ลาวลาว
Lao là láng là gì?
Ừ, gọi láng.
Láng là lao.
Ừ.
À.
Ừ.
ไตเกาลานเนาะ ไตดอก อ่าเฮือนเพิ่นแหม เฮือนเพิ่นมีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆเนาะ พุ่นน่ะยาย เรือนไตเนาะ เรือนไตวะ เรือนไต ปาดเฮือนเพิ่นงามงาม ปาดเรือนเรือนนี่เป็นเสาจากต้นนี่ เสานี่น่าสิ จักต้น โอ้เรือนตัวนี้ใหญ่คักเลย ความไตว่าหมาเนาะ เอิ้นบ่ เอิ้นตัวหมาบ่เอิ้นก้อนจอ ก้อนจอเนาะ
Con chó là tiếng Kinh.
ความไตล่ะตัวหมาเนาะ
Chú ma.
ตัวหมา
Chú ma là con tay.
เออ นั่นเด้เจ้าก็เว้าไตได้อยู่น่ะ ตัวหมาเนาะ
Ma.
ความไตเฮาล่ะหมา
Tay là ma.
เออหมาแมว
Ma mèo.
ไก่ ตัวไก่
Một cây là con gà.
ตัวไก่เด้นั่นน่ะแม่นบ่
Con gà.
นี่นี่ก้อนกานี่ตัวไก่เนาะ ความความความไตเฮาน่ะตัวไก่เนาะ ตัวไก่ตัวเป็ด
Vịt.
เป็ดปัด ตัวหมูว่ะ ตัวหมูว่าคือกันบ่
Tiếng Tày thì bảo mẹ nói thôi.
ฮะ
Ừ. Ừ.
ตัวหมูว่าคือกันบ่ นับเลย
ช่วงที่
อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด ไตเนาะ เอาไปทางไหนล่ะนี่บ่ได้ <laughs> ไปเหรอ หูเป็นบางความ เสาเรือนนี่เอครับ หลายนี่เอบ่ <laughs> บ่ฮู้ความเนาะ ได้แต่ความแก้วเนาะ <laughs>
จักแล้ว
ความไตน่ะเจ้าไล่อยู่เจ้าเจ้าไล่อยู่ ความไตน่ะ
บ่จักแล้ว
ตัวนี้ว่ามือบ่มือบ่นี่ ฮะ บ่ฮู้ความกันเนาะ ฮู้เป็นบางความ อ่าส่วนหลายเป็นคำเวียดเพิ่นล่ะ มีคนเฒ่านะสิพอได้อยู่ เห็นบ่เสาตั้งเทิงหิน นี่ก็
Có làm gì vậy? Làm gì vậy?
ตัวเฮือนตัวเรือน เรือนไต เรือนไต เพิ่นก็ฮู้แหน่บ่ฮู้แหน่ ผู้เฒ่าฮู้อยู่แต่ว่าเด็กน้อยบ่บ่ได้แล้ว เด็กน้อยเป็น เป็นเวียดเบิดแล้วนะ แต่ว่าเฮือนเฮือนนี่เป็นเรือนไทยอยู่นะมีครัวเห็นบ่ มีครัวมีเรือน นำกัน